อ่าวันนี้มาดูการแยกต้นกล้าสลัดนะคะ อันนี้เป็น สลัด butterhead นะคะ อายุในการเพาะก็ได้สามวัน อ่าในตะกร้าสีฟ้านี้ก็คือสามวันนะคะ เราใช้มูลไส้เดือนในการเพาะ ในการเพาะเมล็ด เพราะเราไม่มีพีทมอส ทีนี้เราก็จะมาย้ายลงอ่าถาด ถาดสำหรับต้นกล้านะคะ ส่วนไอ้ที่โตโตเนี่ยก็คือรุ่นแรก อันนี้คืออายุหกวัน อ่าตัวที่เรากำลังจะย้ายนี่คืออายุสามวัน ไปดูนะคะว่าวิธีการย้ายทำยังไง เริ่มแรกเราก็จะรดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำต้นกล้าให้ชุ่มก่อน เราจะยังไม่ไม่ล้างทั้งตะกร้า เพราะว่า มันก็จะมีบางเมล็ดที่ยังงอกไม่สมบูรณ์ ก็จะรอย้ายวันหลัง เราก็จะ ย้ายเฉพาะต้นกล้าที่สมบูรณ์ แล้วก็มีรากที่ยาวพอสมควรแล้วนะคะ ถ้าปล่อยให้รากยาวกว่านี้ มันก็ ย้ายลำบาก ระยะที่เหมาะสมสำหรับการย้ายต้นกล้าสลัดก็คือสังเกตที่ว่ามีใบเลี้ยง อ่ามีใบเลี้ยงสองใบ ถ้ามีใบเลี้ยงกลางออกมาในลักษณะนี้สองใบก็คือแสดงว่าต้นกล้านั้นสมบูรณ์แล้ว ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของต้นกล้ายืดนะคะ ถ้าต้นสลัดยืดแล้วก็ จะได้ลักษณะของทรงพุ่มที่ไม่สวย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง ตัวอย่างชัดเจนหน่อย อ่า ถ้าดูลักษณะต้นกล้าที่สมบูรณ์จะสังเกตว่าระยะกลางใบอ่ะระยะกลางใบของสลัดแล้วก็ตรงลำต้นของสลัด จะมีระยะที่ใกล้เคียงกัน เราจะสังเกตจากใบ ใบขอบใบ ทางด้านซ้ายและขอบใบทางด้านขวา ถ้ามีระยะที่ อพอดีกับลำต้นเนี่ยแสดงว่าต้นกล้าสมบูรณ์ไม่ได้ยืด เราก็จะถอนต้นกล้าออกมาวางแบบนี้เลยค่ะ วางเลย ระยะนี้แยกง่ายไม่ต้องกลัวว่ารากจะเสียหาย เพราะว่าตอนนี้ยังยังไม่มีรากฝอยแตกออกมา ก็จะใช้ไม้นี่ค่ะ กดลงแบบนี้เลย กดลงไปเลย โอเค ก็เราจะก็จะทำการ ใช้ไม้นี่นะคะ กดลงไปเรื่อยๆ จนครบทุกต้น ในการแยกแยกต้นกล้าแบบนี้อ่ามันเป็น เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะประณีต อีกอย่างนะคะเราก็สามารถเลือกต้นกล้าที่สมบูรณ์ อ่าเลือกได้ว่าเราจะเอาต้นไหนมาลงถาดตัวนี้นะคะ ถ้าเราหยอดอ่าเมล็ดเลยบาง บางหลุมก็จะไม่เกิด ก็ในช่วงนี้ก็ กุมภาแล้วเนาะกุมภามีนาอย่างเงี้ยก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนเปอร์เซ็นต์การงอกก็จะน้อยลง ถ้าใช้วิธีการแยกต้นกล้าแบบนี้เราก็จะ ได้ต้นกล้าที่สมบูรณ์มากขึ้น อ่ะเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ ใช้ ฟอกกี้ค่ะกระบอกฉีด อ่าพรมน้ำเล็กน้อย อันนี้ก็เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะสั่งมา ซื้อมาถุงละ สิบบาท หนึ่งถุงก็ หนึ่งกิโล ก็ตามตามสะดวกนะคะ จะทำการร่อนก่อนก็ได้เพื่อ ให้ได้ มูลที่ละเอียดมากขึ้น มิ้น ขี้ไส้เดือน ก็เป็นเป็นครั้งแรกนะคะที่ทำการ อ่าเพาะต้นกล้าสลัดด้วยตัวเอง ไม่เคยทำเหมือนกันก็ถือว่าเรียนรู้กันไป ก็ดูมาจาก YouTube ช่องอื่นๆตามเพจตามอะไรต่างๆ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ ในการเพาะต้นกล้าก็ ก็ได้ผล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อ่ะโอเค เรียบร้อย เอา น่ารักตะมุตะมิ ต้นกล้าเบบีมาก ก็แล้วแต่ว่าความสะดวกนะ สะดวกว่างวันไหนก็ เอาไว้โตกว่านี้ก็ได้ ถ้าถ้าไม่ค่อยมีเวลานะ แต่ว่าเราเราสะดวกวันนี้ ก็สามารถแยกได้เลย ต้นกล้าขนาดนี้ก็ กำลังดี เอาตามความสะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ บางคนอาจจะรอให้โตกว่านี้ก็ได้ แต่ระยะที่เหมาะสมก็คือในช่วงที่เขามีใบเลี้ยงสองใบ ที่ใบจริงยังไม่งอกมา อันนี้ก็คือเหมาะกับการย้ายต้นกล้า อันนี้เราซื้อเมล็ดมา สั่งเมล็ดมาสิบบาท ก็เขาเขียนไว้ว่าได้หนึ่งร้อยต้น ก็ก็ไม่ได้งอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์การงอกน่าจะอยู่ที่แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถาดหนึ่งก็เราใช้ถาดสองร้อยหลุม อ่า มูลไส้เดือนก็ ใช้ประมาณหนึ่งกิโล เกือบถึงหนึ่งกิโล รวมแล้วต้นทุนก็จะอยู่ที่ เมล็ด มันเขียนว่าร้อยเม็ด แต่มันก็ไม่ได้ร้อยเม็ดนะ ไม่ได้ร้อยต้น แต่ก็ไม่รู้ว่าเมล็ดมันเท่าไหร่ เล็ก เล็กไปแล้วนะ พอแล้ว อันนี้เอาไว้วันหลัง เผื่อเขางอกเพิ่มเอาไว้ก่อน